สวัสดีครับสวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้านะครับรอบจิบกาแฟเบากับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับวันนี้ช็อตเด็ดมีอะไรมานำเสนอผู้พี่บ้างนะครับลองรับชมดูนะพี่นะนะครับเพราะว่าพระชุดนี้บอกเลยว่าจี๊ดแน่นอนนะครับราคาเบาๆพี่นะ300นะพี่นะนะครับถูกอกถูกใจองค์ไหน โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอนะครับใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับมาเริ่มเลยแล้วกันพี่นะครับรายการแรก นะครับองค์นี้พี่นะครับโอ้โหเนื้อเดิมๆดูง่ายสบายตาครับพี่นะครับเป็น10ทัศนะครับนะของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ10ทัศนะ โหเดิมและธรรมชาติมาก10ทัศนะครับพ่อเงินอันนี้ดูง่ายพี่นะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณได้เลย นะครับเนื้อดิน10ทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เอา300 บาทจ้ะพี่ ยันคมกริบเลยพี่นะครับไม่บิ่นไม่แหว่งไม่ได้ชำรุดเลยนะสวยมากดูง่ายพี่แท้ดูง่ายเลย300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็ไม่ได้จอบหลวงพ่อไปมาพี่นะครับโอ้เก่าปึ๊กเลยพี่ดูเนี่ยนี่ครับพี่ดูกระแสเนื้อเนี่ย อันนี้หลวงพ่อไปกับพี่นะเป็นจอบนะครับจอบหลวงพ่อไปกับพี่กระแสทองเหลืองแบบโอ้ใช้คำว่าสุดๆนะครับใช้คำว่าสุดๆกับพี่กระแสทองเหลืองนะและดูเนื้อเนี่ย ดูเนื้อดูคราบตะการดูร่องรอยการหล่อคราบธรรมชาติ300 บาท นะครับสวยจริงพี่นะครับไม่ต้องไปอ้างอิงใดๆทั้งสิ้น300 บาทนะครับ300แล้วก็นี่เป็นพระคงครับพี่นี่ครับดูคราบกรุดิ อันนี้เป็นพระคงครับพี่เป็นกุอุโมงค์หรือเปล่านี่ครับนะพระคงลำพูนกุอุโมงค์ครับพี่ขึ้นกูเดียวพระรอดอ่ะนะครับพระรอดกุอุโมงค์ครับพี่ โอ้สวยจริง300เนี่ยน่าศึกษาน่าค้นคว้าอย่างยิ่ง300 บาทนะครับ300 บาทนะครับนี่ครับพี่กลักไม่ขีดจานนองไหมหรือจะเป็นรุ่นไหนพี่ลองดูนะครับเพราะว่าคือคราบน้ำว่านคราบไข่คราบธรรมชาติคราบความเก่าพิมพ์ทรง นะครับ ต้องใช้คำว่าชัดเจน นะครับนะต้องใช้คำนี้พี่นะชัดเจนนี่ดูสถูปเนี่ย โอ้โหแล้วเนื้อเดิมๆเลยเนี่ยดูคราบไข่ว่านเนี่ย น้ำว่านไข่ว่าน น้ำว่านและไข่ว่าน เนี่ย300 บาทนะครับกักไม่ขีดนี่ครับกักไม่ขีดเหรียญหลวงพ่อโสธรเนี่ยพี่นี่ครับเหรียญนี้อาจจะเปื้อนเหือเปื้อนใครนิดหน่อยนะครับพี่นะต้องแกะมาชำระล้างนะครับนะต้องแกะมาชำระล้างเลยพี่นี่ครับเหรียญสวยเหรียญเดิมเหรียญดั่งธรรมชาตินะครับหลวงพ่อโสธร2460ด้านหลังก็จะเป็นฟอนต์ตัวหนังสือ นะครับด้านหลังนะพี่นะจะเป็นฟอนต์ตัวหนังสือสวยเดิมธรรมชาติ300 บาทนะครับเหรียญพ่อโสธรผมบอกแล้วนะใครไวใครได้นะครับนี่อีกองค์นึงพี่นะหลวงพ่อโสธรนี่เลี่ยมเก่านะครับต้องใช้คำนี้พี่นะเลี่ยมเก่าเห็นไหมหลวงพ่อโสธร นี่ครับเป็นพระที่ต้องใช้คำว่าเป็นพระเก่านะพี่นะพระเก่าพระหิ้งพระธรรมชาตินี่ครับคาบมาเดิมๆเลยสองหน้านี่เลี่ยมกรอบมาเดิมด้วยนี่กรอบเดิมกรอบคู่ตัวเลยนะเอาไปอีก300นะครับเร้าอกเร้าใจแน่นอนนะครับเร้าอกเร้าใจแน่นอนนะครับองค์นี้พี่หล่อโบราณนะครับหลวงปู่ทิม องค์นี้นะครับเป็นหล่อโบราณนะพี่นะเป็นของหลวงปู่ทิมครับพี่นะครับฉากด้านล่าง นะครับฉากด้านล่างจะเป็นดอกไม้เป็นปลานะครับนะเป็นวิวเอาง่ายๆเลยเป็นรูปวิวนะครับแล้วก็ด้านหลังอาจจะมีคราบเหือคราบใครนะพี่นะคราบความเก่าที่จับติดองค์พระอยู่นะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทิมฐานสูงนะครับก็ไม่เคยเจอนะคือเนี้ยเก่าแน่นอนพี่เก่าแบบ 100% เอาไป300 300แล้วก็องค์นี้พี่นะครับลงทอเนื้อแบบดูเลยเนื้อจี๊ดจริง นะครับอันนี้เป็นลงทอนะจี๊ดกว่านี้ไม่มีแล้วนะจี๊ดกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับอันนี้เป็นโลงทอครับพี่ โลงทอ300นะครับนางกุโรงทอ โอ้โหเป็นไงเดิมจริงๆ300 บาทนะครับนางกุโรงทอชินราชครับพี่นี่ครับเหรียญนี้พลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับสำหรับเหรียญนี้พี่นะพลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับสำหรับชินราชพี่ไขเดิมไขธรรมชาตินะครับไขคาบความเก่านะครับเป็นไขธรรมชาตินะพี่นะด้านหลังจะเป็นตัวยันยันยังมีไขขึ้นเลยพี่คิดดูแล้วกันว่าเก่าว่าแห้งว่าเดิมขนาดไหน เนี่ยว่าเก่าว่าแห้งว่าเดิมขนาดไหนเอาไป300 บาทนะครับชีราชครับพี่นะครับไขเดิมธรรมชาตินะครับหลวงพ่อโบยนะครับเป็นปกครับพี่นะครับพี่ดูกระแสเนื้อเนี่ย นะครับปกหลวงพ่อโบยดูกระแสเนื้อก่อนนะครับนะพี่จ๋าลองดูกระแสเนื้อก่อนเนี่ยพี่นะร่องรอยการตกแต่งการแทงตะไบก็พี่นะแทกกันเป็นร่อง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 เลยพี่นะร่องรอยการเก็บงานองค์นี้ใช้คำว่าสวยนะครับสวยเดิมธรรมชาติ เนื้อเหลืองอมเขียวเลย300เหลืองอมเขียว300ก็พี่นะครับหลวงพ่อผาดนะครับนะอันนี้จะเป็นหลวงพ่อผาดดงตาลกับพี่หลวงพ่อปานปลุกเสกนะครับสวยเดิมธรรมชาติเนื้อออกโซนดำนะครับเนื้อออกโซนดำสวยเดิมธรรมชาติ นี่ดูเนื้อได้เนี่ยของบางอย่างพิสูจน์ได้ด้วยเนื้อพระนะครับผมสวยๆเดิมๆธรรมชาติแบบนี้300ผมว่าไม่น่าเหลือนะครับ300พี่นะไม่น่าเหลือนะครับแบ่งปันกันไป300 บาทนะครับนี่ครับพี่ปีรันปกโพ โอ้โหสวยจริง ปีรันปกโพโอ้โหสวยจริง นี่ครับพี่ดูได้ เนี่ยครับดูได้นี่ของบางอย่างเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เอาให้ดูแบบเดิมๆเลยเนี่ย เนี่ยครับสวยเดิมธรรมชาตินี่เป็นแบบโพเป็นเม็ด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 เลย300 บาท นะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับปู่ทวดเหรียญนี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดห้าเหลี่ยมนะครับปึ๊กปักเลยไหมล่ะพี่ นะครับห้าเหลี่ยมนะ เนื้อเดิมผิวเดิมผิวพรรณธรรมชาตินะครับเนื้อเดิมผิวเดิมผิวพรรณธรรมชาติครับพี่นี่ครับด้านหลังนี่ดูนี่ดูความคมนี่เส้นขนแมวเส้นแตกเส้นวิ่งเส้นเคียงข้างเส้นเคียงคู่นี่ครับโอ้โหเดิมจริง300 บาทนะครับหลวงปู่ทวดห้าเหลี่ยมนะครับปู่ทวดห้าเหลี่ยมสมเด็จครับพี่นะครับสมเด็จองค์นี้ดูคราบแล้วกันนี่พี่จ๋าลองดูคราบก่อนนะครับพี่ลองพินิจพิจารณาจากคราบนะครับนะจากคราบความแห้งความเก่านะครับหลังหนังสือจีนครับพี่เห็นไหมเห็นลางๆนะครับด้วยเนื้อเนื่องด้วยจากเนื้อเขาแห้งเขาแกร่งเขาเก่าอยู่แล้ว เอา300พี่300 บาท นะครับหลวงปู่โตครับพี่เนี่ยองค์นี้น่าจะแช่น้ำมนต์ นิ้วยังเป็นร่องร่องร่องเลยพี่นะครับพี่จ๋านิ้วยังเป็นร่องร่องร่องอยู่เลยจ้ะพี่นะครับองค์นี้นะหลวงปู่โตหลังยันตีแช่น้ำมนต์นะครับเอาไป300 บาท นะครับองค์นี้นะพี่นะ300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็น หลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลครับพี่นะครับเนื้อเป็นไงดูเนื้อดูคราบ ดูเนื้อดูคราบดูปฏิกิริยานะครับนะดูเหื่อดูเหื่อดูใครนะครับโอ้โหเดิมจริงพี่นะครับเดิมและธรรมชาติด้วยนะครับพี่จ๋าเดิมและธรรมชาติซะด้วย องค์นี้นะครับขอราคาเบาๆเลยพี่เอาไป300 บาท นะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้ครับพี่นะครับแหนบโอ้โหแหนบสวยแหนบเดิมแหนบธรรมชาตินะครับแหนบพระพุทธชินราชนะครับอันนี้เขาเรียกว่ากระไหลทองนะครับกระไหลทองครับพี่แหนบเดิมนะ เนี่ยพี่แหนบสวยแหนบเดิมแหนบธรรมชาตินะครับแหนบกระไหลทอง นะครับแหนบกระไหลทองครับพี่พิษณุโลกโอ้โหเดิมจริง300 บาทนะครับแหนบนะแหนบเอาไป300ครับพี่เจ้าสัวหลวงปู่บุญครับพี่นะครับเจ้าสัวหน้าเก็บหน้าใช้เลยล่ะนะครับเจ้าสัวนี่พี่นะอยู่ในเลี่ยมเดิมหน้าเก็บหน้าใช้เลยพี่ เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่รอยจานเดิม นะครับรอยจานเดิมครับพี่นะครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เนี่ยจริงรอยจานเดิมเลยพี่ เอา300นะวัดกลางบางแก้วเอา300 บาทนะครับองค์นี้พี่พระรอดหนองมน นะอันนี้พระรอดหนองมนนะนี่จริงๆเลยผมก็ไม่ค่อยได้พบเจอนะเนี่ยดูเห็นไหมหนิมแดงหนิมแดงครับพี่พระรอดหนองมนนะครับหนองมนแล้วหนองมนสวยซะด้วยนะครับหนองมนนี่หนองมนสวยซะด้วยนะครับพระรอดหนองมน หนองมนเอา300นะครับหนองมนนะพี่ดาวไป300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็น3เกอครับพี่นะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ3เกอนะโอ้โหพี่ดูนี่นี่วิบวับวิบวับวิบวับ วิบวับพี่3เกอนะครับเอาไปเกอละ100พี่3เกอ300 บาทนะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก3เกอ300 บาทนะครับ3เกอ300 บาทนะครับเดี๋ยวไปกันต่อนะครับนะองค์ต่อไปครับพี่แม่นางกวัก นะครับอันนี้น่าจะเป็นทางโซนหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาหรือเปล่าพี่นะหล่อโบราณนะแม่นางกวักหล่อโบราณนะครับหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาหรือเปล่าเอาไป300นะครับแม่นางกวัก300 บาท นะครับแม่นางกวักแล้วก็ โอ้โหองค์นี้เลยดีกว่าพี่นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ภูพี่แซยิด นะครับองค์นี้จะเป็นของหลวงปู่ภูครับพี่นะแซยิดคาบเดิมคาบความเก่าความแห้งความเป็นธรรมชาตินะหลวงปู่ภูครับพี่โอ้โหเนื้อเดิมมาเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติ แม่สวยจริงครับพี่ปู่ภู300นะแซยิดแซยิดนะพี่นะนะครับแซยิดหลวงปู่ภู300 บาทนะครับวัดเกตครับพี่แนววัดเกตองค์นี้เขาลงรักไว้พี่นะลงรักปิดทองบางๆเบาๆพี่นะครับความเก่าบอกเลยว่าเร้าใจมากนะครับความเก่าองค์นี้นะครับบอกเลยว่าเร้าใจมากๆนะครับด้านหลังครับพี่นี่คือคราบเดิม นะครับนี่คือคราบเดิมนี่คือคราบธรรมชาตินะครับนี่คือด้านหลังนะ เอาไปอีก300เนี่ยเบาๆเบาๆพี่ไป300 บาทนะครับจอบหลวงพ่อเงินเลยพี่ นะครับนี่จอบจมน้ำนะนะครับนี่ได้จากในน้ำนะเดินเครื่องได้นะครับในราคาแบบย่อมเยานะครับราคาแบบย่อมเยานะไป500พี่จอบนะ จอบพ่อเงินนี่พี่จอบเล็กนะครับจอบเล็กแบบถึงยุคครับพี่นี่ครับนี่แช่น้ำอยู่นะครับเอาไป500 บาทนะครับก็ได้สวยอะนะครับได้สวยได้ธรรมชาติได้เดิมมาพี่เอาไป500 บาทนะครับจอบนี่พี่นะขออนุญาตใส่ซองและเขียนราคา นะครับขออนุญาตใส่ซองและเขียนราคาครับพี่500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็สมเด็จองค์นี้ครับพี่นี่ครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์โยนะครับอันนี้โยจากการกดพิมพ์นะครับนะโยจากการกดพิมพ์ครับพี่สมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับพิมพ์โยนะโอ้โหเนื้อแกร่งไหมดูเนื้อเนี่ยใสแกร่งเก่าหนึกและนุ่ม นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์โยโอ้โหสวยจริงนี่ครับนะไม่ต้องไปอิงนิยายเลยพี่นี่ดูเนี่ยวัดระฆังพิมพ์โยหนึกนุ่มดูง่ายสบายตาเลยพี่นะนะครับด้านหลังกระดานแบบพลิ้วๆเลยกระดานแบบพลิ้วๆเลยพี่นี่ครับหนึกนุ่มดูง่ายสบายตา นี่ครับนี่วัดระฆังพิมพ์โย นะครับพิมพ์โยไป500 บาทนะครับพิมพ์โยนะขออนุญาตใส่ซองและเขียนราคานะครับนะขออนุญาตใส่ซองและเขียนราคาครับพี่เอาไปอีก500 บาทเนื้อสวยมากพี่ระฆังโยไม่เจอนะ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะหายากครับพี่ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับไม่ค่อยได้พบเจอครับพี่องค์นี้นะครับสมเด็จแจวเรือเจอไหมล่ะเนื้อหนึกนุ่มอย่างเงี้ยมีปีกด้วยเนี่ยแล้วดูเนื้อนี่นะไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์นะครับนี่ดูเนื้อเนี่ยตรงที่รอยเนี่ยอันนี้คือรอยดั้งเดิมเขาเลยนะ เนี่ยดูเนื้อได้นะครับแล้วเนื้อเขาหนึกนุ่มเห็นไหมนะครับเนื้อแบบปึ๊กเลยพี่เนื้อเอาเรื่องเลยน้ำเนื้อแบบนี้นะคือไม่ใช่เนื้อได้พบเจอทั่วไปแน่นอนครับพี่สมเด็จแจวเรือนะครับ ดูดิ เป็นโบสถ์เป็นเจดีย์นะครับแล้วก็เป็นเรือนี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ยหนึกกว่าวัดระฆังบางองค์อีกเนี่ยใช่ไหมหนึกกว่าวัดระฆังบางองค์อีกพี่นะครับเราไม่ค่อยได้พบเจอนะอันนี้ตัวจริงเสียงจริงนะครับผมเอาไป500 บาทนะครับสมเด็จแจวเรือนะเนี่ยหน้าเอาไว้ใช้พุทธคุณครับพี่นะครับหน้าเอาไว้ใช้พุทธคุณครับพี่นะครับเอาไป500 บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ซอง นะครับขออนุญาตใส่ซองได้เขียนราคานะครับขอ500 บาท นะครับโอ้โหสวยจริงครับพี่นะครับสวยจริงครับพี่ไปต่อนะครับองค์ต่อไปนี่เลยนะครับพระปิตาสายใต้เนื้อออกทองแดงเถื่อน เอาจริงครับพี่ดูเนื้อดิ นี่ครับพระปิตาสายใต้ครับพี่นี่ครับยันมาขมวดเป็นเส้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 นเลยพี่เนื้อทองแดงเถื่อน เห็นไหมทองแดงเถื่อนนะพี่นะนะครับองค์นี้เอา300 บาทนะครับสายใต้นะครับไม้ครับพี่นะครับเป็นไม้ของปู่อิ่มครับพี่นะครับปู่อิ่มวัดหัวเขานะครับแล้วคาบเบ้าเดิมๆเลยพี่นะครับคาบร่องรอยการหล่อคาบตะกันครับพี่นะครับคาบร่องรอยการหล่อครับพี่ไม้ป้ายปูนหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขา300 บาทนะครับไม้ป้ายปูนนะ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับเปิดโลกยืนต่อกำแพงเพชร นะครับเปิดโลกยืนต่อกำแพงเพชรครับพี่นะครับยืนแบบนี้เขาเรียกว่ายืนแบบสง่าผ่าเผยนะครับยืนด้วยมวลสารอันหนาแน่นนะครับยืนต่อครับพี่ต่อนี่ล้นๆเลยนะครับเปิดโลกยืนต่อ300 บาทนะครับ เหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญโอ้โหพี่ดูดีเดิมขนาดไหนอะนะครับลองดูได้เลยพี่รุ่นแรกนะครับงามเอกกับพี่นิยมเนี่ยงามเอกเนี่ยไหมเนี่ย เห็นไหมงามเอกนิยม นะครับหลวงปู่ชอบนะครับเอาแล้วพี่นะครับหลวงปู่ชอบนะพี่นะจังหวัดเลยครับพี่ แม่สวยเดิมธรรมชาติ นะครับวัดสัมมานุสรณ์นะครับนะหลวงปู่ชอบวัดสัมมานุสรณ์นี่พี่รุ่นแรกนะครับรุ่นแรกด้วยนะนะพี่จ๋ารุ่นแรกด้วยนะ เอ้าเดิมธรรมชาติสักขนาดนี้300จัดไปนะครับแบ่งปันพุทธคุณยามเช้านะครับ300 บาทนะครับ อีกหนึ่งองค์ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อผาดนะครับหลวงพ่อผาดดงตาลนะครับนะองค์หลวงพ่อปานปลุกเสกครับพี่ เก่าเดิมสวยนะครับด้านหลังครับพี่มีตัวยันนะครับด้านหลังองค์นี้นะพี่นะมีตัวยันนะครับตัวยันเขาต้องใช้ว่าตัวยันเดิม เห็นไหมตัวยันเขานะพี่นะครับต้องใช้คำว่าตัวยันเดิมตัวยันธรรมชาติ นี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อเนี่ย300จบจบ300แบบจบจบครับพี่เนี่ยครับหลวงพ่อมุ้ยโอ้โหพี่คมกิ๊บเลยเนี่ยหลวงพ่อมุ้ยเนี่ย นะครับพี่ดูเนี่ยนะครับหลวงพ่อมุ้ยดอนไร่นะ พระดูง่ายๆพระสวยๆพี่วัดดอนไร่แนวสุพรรณบุรีนะครับสุพรรณบุรีทั้งใจเลยพี่ดูเนื้อดิเนี่ยครับพี่ดูเนื้อดิสุพรรณบุรีทั้งใจเลยพี่จัดได้จัดไปพี่300 บาทนะครับเหรียญกรมหลวงก็พี่เหรียญข้าวหลามตัดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อแดงนิยมนะครับเนื้อแดงนิยมนะข้าวหลามตัดกับพี่กรมหลวงนะครับกรมหลวงด้านหลังจะเป็น ต้องใช้คำว่าเนี่ยดูเนื้อดินะครับเนี่ยจะเป็นเกวียนแบบนี้พี่นะครับเอา300นะครับ300 บาทพี่กรมหลวงนะ300 บาทนะครับคาบเผื่อคาบใครยังติดอยู่เลยพี่แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญรูปทรงเสมานะครับเหรียญเสมาครับพี่นี่ครับแหมประคำนี่พาดนี่เป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับประคำที่พาดนี่บอกคำเดียวรู้ว่าเป็นเม็ดเลยพี่นะครับแล้วเนื้อสวยสวยไหม เห็นไหมเนื้อเขาสวยเนื้อเขาเดิมอ่ะ โอ้ประคำเป็นเม็ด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 เลยพี่ไป300ชินราชนะครับหลังยันประคำเป็นเม็ดนะครับอีกหนึ่งองค์ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นของ จริงๆเลยองค์นี้เป็นของหลวงเพชรนะครับหลวงเพชรครับพี่นะครับโอ้โหดูยันด้านหลังดิ หลวงพ่อเพชรเอา300เนี่ยพี่เนื้อเดิมนะพ่อเพชรพิจิตรนะ เนี่ย300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินนิยมนะ ก็อาจจะใช้ช้ำหน่อย นะครับหลวงพ่อเงินนิยมนะครับอาจจะใช้ช้ำหน่อยครับพี่นะครับแต่คำเดียวเลยนะ สวยเดิมพี่แล้วเห็นไหมอมเขียว เหลืองอมเขียวครับพี่นี่คือเหลืองแบบสภาพเดิมนะ นะครับนี่คือเหลืองแบบสภาพเดิมครับพี่นะครับเหลืองอมเขียวพี่ช่อเดิมนะดูรอยเขาเรียกแทงบุ้งเห็นไหมเก่าปึ๊กเลยไหมกลืนไปแล้ว เอาไป300 บาทนะครับให้พร้อมตลับเลยไป300อ่ะแบ่งให้นะครับแล้วก็ยืมองค์ครับพี่นะครับเป็นของหลวงพ่อโอภาสีนะครับหลวงพ่อโอภาสีพี่คมกิ๊บเลยไหม นะครับคมจริง2521นะครับ2521เอา300แนว300 บาทนะครับนี่เลยพี่นี่ครับองค์นี้พี่นะเป็นลูกอมเม็ดครั่งนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงพี่นะครับข้างเหลือร้ายนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง แนววัดตโนดหลวงองค์นี้นะครับเอาไป500 บาทนะครับเม็ดนี้นะ เก่าจริงนะครับแล้วเป็นครั่งจริงนะครับครั่งจริงแบบไม่อิงนิยาย 500 บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนำซองมาใส่ไว้ นะครับขออนุญาตนำซองมาใส่ไว้พี่ขอไป500 บาทคืออย่างเงี้ยพี่น่าใช้นะครับน่าใช้พระชัดเจนนะพี่นะครับลูกอมชัดเจนนะในราคา500ไม่มีหรอกพี่นะครับไม่มีอีกแล้วนี่ รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่ บางขุนพรหมนะครับสังคติ เห็นไหม บางขุนพรหมพิมพ์สังคติ เนี่ยสังคติมีหู เห็นไหมบางขุนพรหมครับพี่พิมพ์สังคติมีหูอันนี้ต้องใช้ว่าเก่าแบบเขาเรียกอะไรเก่าสะท้อนกล้องมาเลยเก่าสะท้อนกล้องมาเลยพี่ เนี่ยครับบางขุนพรหมนะ เนี่ย นี่ครับพี่ดูง่ายเลยเดิมๆเลยพี่นี่บางขุนพรหมดูพิมพ์เลยสวย ธรรมชาติ999นะครับ999 บาทนะครับอันนี้ขอเลขมงคลนะพี่นะครับก่อนจบรายการของเรานะครับใครไวใครได้นะนะครับผมบอกไว้ก่อนนะใครไวใครได้นะพี่นะนะครับความไวเป็นของพวกพี่นะครับ999นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ